ท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่และเป็นอธิบดีแห่งภูตผีปีศาจครับ ผู้คนเชื่อกันว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง อีกทั้งยังเป็นผู้คุ้มครองมนุษย์ให้ปลอดภัยจากภูตผีและสิ่งชั่วร้าย ตำนานเล่าว่าท่านได้รับพรจากพระพรหมให้มีอำนาจในการปกครองและลงโทษภูตผีปีศาจที่ละเมิดกฎเกณฑ์ ซึ่งทำให้ท่านเป็นที่เคารพสักการะอย่างแพร่หลายในฐานะเทพผู้ปกป้องคุ้มครองโลก ในยามราตรีที่เงียบสงัด ท่านเคยรู้สึกถึงพลังลึกลับที่เฝ้าคุ้มครองเราอยู่บ้างไหมครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับตำนานของเทพผู้ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่ง ผู้เป็นทั้งเทพแห่งความมั่งคั่ง และผู้ปกป้องคุ้มครองโลกจากสิ่งชั่วร้าย นั่นคือท้าวเวสสุวรรณครับ เรื่องราวของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่และลึกลับ เริ่มต้นขึ้นในกาลนานมาแล้ว ณ สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ท้าวเวสสุวรรณหรืออีกพระนามหนึ่งคือท้าวกุเวร เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้มีหน้าที่ปกครองทิศเหนือ ท่านเป็นอธิบดีแห่งเหล่าภูตผีปีศาจ ยักษ์ และอมนุษย์ทั้งหลาย แต่ถึงแม้จะมีอำนาจยิ่งใหญ่ พระองค์กลับมีพระเมตตาและพระกรุณายังหาที่สุดมิได้ ตำนานเล่าว่า ในอดีตชาติที่ผ่านมา ท้าวเวสสุวรรณเคยเป็นพราหมณ์ผู้ใจบุญ นามว่ากุเวระ เขามีทรัพย์สมบัติมากมาย และเขาได้ตัดสินใจอุทิศชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อสร้างโรงทานแจกอาหารให้แก่ผู้ยากไร้และคนเดินทางตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ในกาลสมัยที่โลกยังคงซึมซับรสพระธรรมจากอดีตพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ณ ดินแดนชมพูทวีปอันกว้างใหญ่ ได้มีพราหมณ์ผู้หนึ่งนามว่ากุเวน ท่านเกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง เปรียบพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติมหาศาล มีไร่อ้อยกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา และเป็นเจ้าของโรงหีบอ้อยถึงเจ็ดแห่ง ซึ่งในยุคสมัยนั้น น้ำอ้อยถือเป็นสินค้าที่มีค่าและเป็นที่ต้องการอย่างยิ่ง ชีวิตของกุเวนพราหมณ์นั้นสามารถที่จะเสวยสุขบนกองเงินกองทองได้อย่างไม่จบไม่สิ้น แต่ว่าในจิตใจอันลึกซึ้งของท่านนั้น กลับไม่ได้มีความสุขอยู่กับการกอบโกยหรือสะสมทรัพย์สมบัติเลยแม้แต่น้อย ทุกครั้งที่ท่านมองเห็นความมั่งคั่งของตนเอง ท่านกลับมองทะลุผ่านมันไป และเห็นภาพของความทุกข์ยาก ความอดอยาก และความแร้นแค้นของผู้คนจำนวนมากที่อยู่รอบกาย ภาพเหล่านั้นได้สะท้อนเข้ามาในดวงใจของท่าน และจุดประกายแห่งมหากรุณาให้ลุโชนขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังตรวจดูโรงหีบอ้อยโรงหนึ่ง และได้เห็นน้ำอ้อยที่ใสดุจน้ำผึ้งไหลรินออกมาไม่ขาดสาย ท่านก็ได้บังเกิดความคิดอันยิ่งใหญ่ขึ้นมาว่า ทรัพย์สมบัติเหล่านี้แม้จะมีมากมายเพียงใด แต่เมื่อถึงวันสุดท้ายของชีวิต เราก็มิอาจนำพามันติดตามตัวไปได้แม้แต่สิ่งเดียว มันเป็นเพียงสมบัติผลัดกันชม เหตุใดเราจึงไม่ใช้ทรัพย์อันเป็นของนอกกายนี้ มาสร้างอริยทรัพย์ คือทรัพย์อันประเสริฐที่จะสามารถติดตามเราไปได้ในทุกภพทุกชาติเล่า เมื่อความคิดนั้นได้ตั้งมั่นแล้ว กุเวรพราหมณ์จึงได้กระทำการมหาทานที่สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งแคว้น ท่านได้ประกาศเปิดโรงหีบอ้อยทั้งเจ็ดแห่งของท่านให้เป็นโรงทานถาวร ท่านได้สั่งให้คนงานหีบน้ำอ้อยอันเลิศรสแจกจ่ายให้แก่ยาจก คนเดินทางและผู้ยากไร้ทุกคนที่เดินทางผ่านไปมา โดยไม่คิดมูลค่าเลยแม้แต่น้อย และมิใช่เพียงแค่นั้น ท่านยังได้สร้างศาลาที่พัก จัดหาอาหารและเสื้อผ้าให้แก่ผู้ที่ขัดสนอีกด้วย การกระทำของท่านในครั้งแรกสร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้คนอย่างมาก บางก็ว่าท่านเสียสติ บางก็ว่าท่านทำเพื่อเอาหน้า แต่เมื่อการเวลาผ่านไป ทุกคนก็ได้ประจักษ์แจ้งถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ของท่าน ชื่อเสียงในความเมตตาและใจบุญของกุเวรพราหมณ์ได้ขจรกระจายไปไกล ผู้คนจากทั่วทุกทิศต่างหลั่งไหลมาพึ่งพิงบารมีของท่าน และทุกคนก็ได้รับความช่วยเหลือกลับไปอย่างอิ่มหนำสำราญ ทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นเวลานานเหลือเกินที่กุเวรพราหมณ์ได้ตั้งมั่นอยู่ในการให้ทานเช่นนี้ ทรัพย์สมบัติของท่านอาจจะร่อยหรอลงไปบ้าง แต่ความสุขและความปิติในหัวใจของท่านนั้น กลับเพิ่มพูนขึ้นอย่างหาประมาณมิได้ ทุกครั้งที่ท่านได้เห็นรอยยิ้มของผู้รับ ได้ยินคำขอบคุณและคำอวยพร มันคือรางวัลที่ล้ำค่ากว่าทองคำใดๆในโลก แต่เบื้องลึกในจิตใจของท่านนั้น ยังมีมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ ทุกครั้งที่ท่านให้ทาน ท่านจะตั้งสัจจาธิฐานอันแน่วแน่อยู่ในใจเสมอว่า ด้วยอานิสงส์แห่งมหาทานที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ ข้าพเจ้ามิได้ปรารถนาสมบัติอันเป็นโลกีใด มิได้ปรารถนาที่จะเกิดเป็นพระเจ้าพรหมที่ยิ่งใหญ่ แต่ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะได้เกิดในภพภูมิที่สามารถจะเกื้อกูลสรรพสัตว์และค้ำจุนพระพุทธศาสนาได้ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีทรัพย์อันเป็นทิพย์ที่สามารถจะบันดาลความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผู้ที่มีศีลมีธรรม และในขณะเดียวกัน ขอให้ข้าพเจ้าจงมีฤทธานุภาพที่สามารถจะปกป้องคุ้มครองคนดีและปราบปรามเหล่าคนพาล อภิบาลพระสัทธรรมให้ตั้งมั่นอยู่คู่โลกตราบชั่วกาลนาน คำอธิษฐานนี้คือกำเนิดแห่งตำนาน คือปฐมบทแห่งการสร้างบารมีที่จะนำพาท่านไปสู่ภพภูมิอันสูงส่ง จิตที่ประกอบด้วยทานบารมีอันยิ่งใหญ่ และปณิธานที่มุ่งมั่นจะปกป้องพระศาสนา ได้หลอมรวมกันเป็นพลังงานอันมหาศาล สะสมอยู่ในดวงจิตของท่าน รอวันที่จะส่งผล เมื่อวาระสุดท้ายแห่งชีวิตในภพชาติของพราหมณ์ได้มาถึง กุเวรพราหมณ์ได้ละสังขารไปอย่างสงบ ท่ามกลางความอาลัยรักของมหาชน ร่างกายของท่านได้สูญสลายไปตามกฎแห่งธรรมชาติ แต่ดวงจิตที่เปี่ยมด้วยบุญญานุภาพนั้นหาได้ดับสูญไปไม่ มันได้ลอยสูงขึ้น สูงขึ้น ทะยานผ่านมิติแห่งกาลเวลา มุ่งตรงไปยังเทพโลก เพื่อไปจุติในภพภูมิใหม่ ที่สมควรแก่คุณงามความดีที่ท่านได้สั่งสมมา นี่คือบทพิสูจน์แห่งพระพุทธวจนะที่ว่า ทานที่บุคคลให้ดีแล้ว ย่อมมีผลมาก ผลแห่งทานของกุเวรพราหมณ์ในครั้งนี้ มันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาจะจินตนาการได้ เพราะมันมิได้เพียงแค่ส่งให้ท่านไปสู่สุคติภูมิเท่านั้น แต่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงท่าน จากพราหมณ์ผู้ใจบุญให้เป็นมหาราช ผู้ปกครองแห่งทิศเหนือ และเป็นนายแห่งภูตผีปีศาจทั้งปวง ในนามใหม่ที่จะถูกจารึกไว้ในสามโลก นั่นคือท้าวเวสสุวรรณครับ
ดวงจิตของกุเวรพราหมณ์ ซึ่งบัดนี้ได้แปรสภาพเป็นเทพบุตร ผู้มีรัศมีกายอันสว่างไสว ได้ลอยขึ้นสู่สวรรค์ชั้น จาตุมหาราจิกา สวรรค์ชั้นแรกแห่งเทวโลก ซึ่งเป็นที่สถิตของเหล่าทวยเทพ ผู้ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองโลกมนุษย์ทั้งสี่ทิศ ณ ที่แห่งนี้ ด้วยอำนาจแห่งบุญที่ได้เคยตั้งจิตอธิษฐานไว้ เทพบุตรกุเวนจึงได้ถูกสถาปนาขึ้นเป็นหนึ่งในสี่ของท้าวมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ได้รับพระนามใหม่ว่าท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวกุเวน ให้เป็นอธิบดีผู้ปกครองดูแลทิศอุดร หรือทิศเหนือ พระวรกายของท้าวเวสสุวรรณนั้น เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง พระองค์ทรงมีพระวรกายที่ใหญ่โตและน่าเกรงขาม พระพักตร์นั้นดุดัน มีพระเนตรที่โปนโตและถลน มีเขี้ยวโง้งออกจากพระโอษฐ์ พระฉวีวรรณนั้นเป็นสีทองอร่ามดังทองคำ ทรงเครื่องประดับที่ทำจากแก้วมณีอันล้ำค่า และในพระหัตถ์นั้น ทรงถือกระบองหรือคทาอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสามารถบันดาลได้ทั้งคุณและโทษ รูปลักษณ์ที่ดูน่าสะพรึงกลัวนี้ หาใช่เป็นเครื่องหมายของความโหดร้ายไม่ แต่ในทางธรรมแล้ว มันคือปริศนาธรรม ที่แสดงให้เห็นถึงหน้าที่ของพระองค์ คือการเป็นผู้ปราบปรามสิ่งชั่วร้าย ความดุดันนั้นมีไว้เพื่อขับไล่เหล่าภูตผีปีศาจและอสูรที่มีจิตใจหยาบช้า ให้เกรงกลัวในอำนาจ ไม่ให้มาเบียดเบียนเหล่ามนุษย์และเทวดา ผู้มีศีลมีธรรม ภายใต้รูปลักษณ์ที่น่าเกรงขามนั้น คือดวงจิตที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นคุณธรรมดั้งเดิมที่ติดตัวมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นกุเวรพราหมณ์ พระองค์ทรงมีพระทัยที่อ่อนโยนต่อผู้ที่มีศีลธรรม และพร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือ ให้แก่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเสมอ ท้าวเวสสุวรรณทรงมีเมืองหลวงอันเป็นทิพย์ ตระการตาและยิ่งใหญ่เกินกว่าจินตนาการของมนุษย์จะไปถึง นามว่า นครอาลกะมันทา นครแห่งนี้ตั้งอยู่ณเชิงเขาพระสุเมรุ ใจกลางแห่งจักรวาล กำแพงเมืองทำจากแก้วผลึกเจ็ดประการ ปราสาทราชวังล้วนสร้างขึ้นจากทองคำและเงิน ประดับประดาด้วยรัตนชาติที่ส่องประกายระยิบระยับอยู่ตลอดเวลา ณ ที่แห่งนี้ คือคลังมหาสมบัติแห่งสวรรค์ ที่ซึ่งทรัพย์สินอันเป็นทิพย์ทั้งปวงได้ถูกรวบรวมไว้ และท้าวเวสสุวรรณในฐานะของธนบดีหรือนายแห่งทรัพย์ ก็คือผู้ที่ถือกุญแจคลังสมบัตินี้ไว้ บริวารที่อยู่ภายใต้การปกครองของท้าวเวสสุวรรณนั้น มีจำนวนมหาศาลและมีความหลากหลายเป็นอย่างยิ่ง เผ่าพันธุ์หลักที่ขึ้นตรงต่อพระองค์คือยักษ์ ซึ่งมีทั้งยักษ์ชั้นสูง ผู้มีฤทธิเดชและตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ทำหน้าที่เป็นองครักษ์และข้าราชบริพาร และยักษ์ชั้นล่างที่มีจิตใจพาลเกเร ซึ่งท้าวเวสสุวรรณก็จะต้องคอยควบคุมดูแล มิให้ออกไปสร้างความเดือดร้อนแก่มนุษย์โลก นอกจากยักษ์แล้ว พระองค์ยังทรงเป็นอธิบดีของเหล่าภูตผีปีศาจและอมนุษย์ทั้งปวงอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นกุมภัณฑ์ คนธรรพ์ หรืออสูรต่างๆ ล้วนแต่อาอยู่ภายใต้อานัตของพระองค์ทั้งสิ้น ท้าวเวสสุวรรณ จึงมีอีกพระนามหนึ่งว่า ภูเตศวร หมายถึงเจ้าแห่งภูต หน้าที่หลักของท้าวเวสสุวรรณ ในฐานะของท้าวจาตุมหาราชนั้น คือการตรวจตราดูแลทุกสุขของมนุษย์โลก ในทุกๆวันอุโบสถ พระองค์จะทรงส่งอำมาตย์ยักษ์ลงมาสอดส่องดูว่า มีมนุษย์คนใดบ้าง ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม เลี้ยงดูบิดามารดา และตั้งมั่นอยู่ในการให้ทานรักษาศีล เมื่ออำมาตย์ยักษ์ได้เห็นแล้ว ก็จะกลับไปจดบันทึกชื่อของบุคคลเหล่านั้น ลงในบัญชีหนังหมา ซึ่งในที่นี้หมายถึงแผ่นทองคำแล้วนำกลับไปรายงานให้ท้าวเวสสุวรรณได้ทรงทราบ เมื่อท้าวเวสสุวรรณได้ทอดพระเนตรเห็นรายชื่อของเหล่าคนดีแล้ว พระองค์ก็จะทรงมีพระทัยโสมนัสยินดีเป็นอย่างยิ่ง และจะทรงนำบัญชีรายชื่อเหล่านั้น ขึ้นไปกราบทูลต่อที่ประชุมของเหล่าทวยเทพ ในสุธรรมาเทวสภา ณสวรรค์สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อให้เหล่าเทวดาได้ร่วมอนุโมทนา และคอยปกป้องคุ้มครองมนุษย์ผู้ทำความดีเหล่านั้น ให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง ในทางกลับกัน หากผู้ใดที่ประพฤติชั่วผิดศีลธรรม ชื่อของเขาก็จะถูกบันทึกไว้เช่นกัน และเหล่าบริวารของท้าวเวสสุวรรณ ก็จะคอยจับตาดูและลงโทษตามสมควรแก่กรรมที่ได้ก่อไว้ นี่คือที่มาของความเชื่อที่ว่า ท้าวเวสสุวรรณ คือหนึ่งในยมบาลผู้พิพากษาดวงวิญญาณของมนุษย์หลังความตาย อานิสงส์แห่งมหาทาน ที่ได้เคยหีบอ้อยแจกจ่ายให้แก่ผู้ยากไร้ในอดีตชาติ ได้ส่งผลให้พระองค์ กลายเป็นนายทาน ผู้สามารถบันดาลโชคลาภและความมั่งคั่ง ให้แก่ผู้ที่เคารพบูชา และปณิธานที่มุ่งมั่น จะค้ำจุนพระศาสนา ก็ได้ส่งผลให้พระองค์ กลายเป็นมหาราชผู้มีฤทธานุภาพ ในการปราบปรามสิ่งชั่วร้าย และปกป้องคุ้มครองคนดี ตำนานของพระองค์ในฐานะของจาตุมหาราชนี้ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพระองค์ ภารกิจ ที่จะทำให้พระนามของท้าวเวสสุวรรณ ต้องถูกจารึกไว้คู่กับพระพุทธศาสนาไปตราบทั่วกาลนาน กำลังจะมาถึงในวันที่พระองค์จะได้เข้าเฝ้าต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยพระองค์เอง
กาลเวลาในเทวโลกได้ล่วงเลยผ่านไป จนกระทั่งถึงยุคสมัยที่องค์สมเด็จพระสมณโคดมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลกมนุษย์ และได้ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระเกียรติคุณและพระสัทธรรมของพระองค์ได้ขจรกระจายไปทั่วทั้งสามโลกนำพาความสว่างไสวและความร่มเย็นมาสู่จิตใจของเหล่าสรรพสัตว์ ทั้งมนุษย์ เทวดา และแม้กระทั่งพรหม ณ สวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เมื่อท้าวเวสสุวรรณได้ทรงสดับถึงการอุบัติขึ้นของพระพุทธองค์ พระองค์ก็ทรงมีพระทัยเปี่ยมล้นไปด้วยความปีติยินดี และศรัทธาอย่างหาที่สุดมิได้ พระองค์ทรงระลึกถึงมโนปณิธานเดิมของพระองค์ในอดีตชาติ ที่ปรารถนาจะค้ำจุนพระพุทธศาสนา บัดนี้โอกาสอันประเสริฐที่สุดได้มาถึงแล้ว ในราตรีกาลอันสงบสงัด ขณะที่องค์พระบรมศาสดา พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์สาวกจำนวนมาก กำลังประทับอยู่ณป่ามหาวัน ใกล้กรุงเวสาลี ท้าวเวสสุวรรณพร้อมด้วยท้าวมหาราชอีกสามพระองค์ คือท้าวทัตตรส ท้าววิรุณหัก และท้าววิรูปักษ์ ก็ได้ทรงนำเหล่าบริวารทิพย์ อันได้แก่ คนทัน กุมพัน และนาฏ เหาะลงมาเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ รัศมีกายอันสว่างไสวของเหล่าทวยเทพได้แผ่ไปทั่วทั้งป่ามหาวัน ทำให้ราตรีที่มืดมิดกลับสว่างไสวราวกับกลางวัน เหล่าภิกษุสงฆ์ไม่ได้เห็น ต่างก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจ องค์พระบรมศาสดาทรงทราบด้วยพระญาณ จึงได้ตรัสบอกแก่ภิกษุทั้งหลายว่า นั่นคือการมาเยือนของท้าวจตุโลกบาล ผู้ปกครองแห่งสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ท้าวเวสสุวรรณในฐานะของผู้นำได้ก้าวออกมาเบื้องหน้า แล้วก้มลงกราบแทบเบื้องพระยุคลบาทของพระพุทธองค์ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด จากนั้นจึงได้กราบทูลถึงความเป็นห่วงของพระองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหล่าภิกษุสงฆ์สาวกของพระองค์นั้น ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ยินดีในเสนาสนะอันสงบ คือป่า คือโค่นไม้ คือภูเขา คือถ้ำ ซึ่งสถานที่เหล่านั้นเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าอมนุษย์จำนวนมาก ทั้งยักษ์ ทั้งภูตผีที่ยังไม่มีความเลื่อมใสในพระธรรมวินัย อมนุษย์เหล่านี้อาจจะเข้าไปรบกวน เบียดเบียน หรือทำอันตรายแก่เหล่าภิกษุผู้เจริญสมณธรรมได้ ซึ่งจะทำให้การปฏิบัติของท่านเหล่านั้นไม่ราบรื่น เพื่อเป็นการป้องกันเหตุดังกล่าว และเพื่อเป็นการคุ้มครองเหล่าพุทธบริษัท ทั้งภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา หม่อมฉัน ท้าวเวสสุวรรณ จึงขอน้อมถวายพระปริตรบทหนึ่ง ซึ่งเป็นมนตราอันศักดิ์สิทธิ์ ที่สามารถจะป้องกันภัยจากเหล่าอมนุษย์ที่ผ่านเกเรได้ พระปริตรบทนี้มีนามว่าอาตานาติยปริตร ขอพระองค์ได้โปรดเมตตา รับไว้และนำไปสั่งสอนแก่เหล่าสาวกของพระองค์ เพื่อใช้เป็นเครื่องคุ้มครองตนในยามที่ต้องอยู่ในสถานที่อันเปลี่ยวเถิดพระพุทธเจ้าข่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้ทรงสดับดังนั้นแล้ว ก็ได้ทรงมีพุทธานุญาตโดยการดุษณียภาพ คือการนิ่งเงียบ ท้าวเวสสุวรรณจึงได้กล่าวสาธยายมนต์อาตานาติยปริตถวายแด่พระพุทธองค์และเหล่าภิกษุสงฆ์ในที่นั้น เนื้อหาของพระปริตรบทนี้เป็นการประกาศพระนามและอานุภาพขององค์พระพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์ในอดีต เป็นการประกาศพระนามและอาณาเขตความรับผิดชอบของท้าวมหาราชทั้งสี่พระองค์ และเป็นการกล่าวถึงพันธสัญญาว่า หากอมนุษย์ตนใดได้สดับฟังพระปริตรบทนี้แล้ว ยังขืนมาเบียดเบียนเหล่าพุทธสาวกอีก อมนุษย์ตนนั้นจะถือว่าได้ละเมิดเทวบัญญัติ จะถูกลงโทษอย่างหนัก และจะไม่มีที่อยู่อาศัยในหมู่พวกของตนอีกต่อไป หลังจากที่กล่าวสาธยายจบ ท้าวเวสสุวรรณก็ได้กราบทูลเสริมอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระปริตรบทนี้เป็นดั่งตราประทับแห่งสวรรค์ ผู้ใดก็ตามที่ได้สวดสาธยายมนต์บทนี้ ก็เปรียบเสมือนว่าบุคคลผู้นั้นอยู่ภายใต้การคุ้มครองของข้าพระองค์ และท้าวมหาราชทั้งสี่โดยตรง เหล่าบริวารของข้าพระองค์จะคอยพิทักษ์รักษาบุคคลผู้นั้นให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงเถิดพระพุทธเจ้าข้า เหตุการณ์ในครั้งนี้คือการประกาศบทบาทอย่างเป็นทางการของท้าวเวสสุวรรณในฐานะของธรรมบาล คือเทวดาผู้พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา พระองค์มิได้เป็นเพียงแค่ผู้ปกครองแห่งยักษ์และภูตผีเท่านั้น แต่ได้กลายเป็นนายทวารผู้เฝ้าประตูแห่งพระศาสนา คอยปกป้องคุ้มครองผู้ที่ปฏิบัติธรรม และขับไล่ไสส่งเหล่ามารร้ายที่คิดจะมาทำลาย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อาตานาติยปริต หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ก็ได้กลายเป็นบทสวดมนต์ที่สำคัญยิ่ง ที่พุทธศาสนิกชนนิยมสวดสาธยายกันมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อขอให้บารมีของท้าวเวสสุวรรณได้ช่วยปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ได้สำเร็จลุล่วงลงแล้ว พระองค์ได้ทำตามมโนปณิธานที่ได้ตั้งไว้ในอดีตชาติอย่างสมบูรณ์ คือการได้อุทิศตนเพื่อค้ำจุนพระพุทธศาสนา และพระนามของท้าวเวสสุวรรณก็ได้ถูกจารึกไว้เคียงคู่กับพระนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในฐานะของอัครศาสนุปถัมภก ผู้ยิ่งใหญ่ฝ่ายเทพยดาสืบไป เมื่อพระพุทธศาสนาได้เดินทางจากชมพูทวีป และแผ่ขยายเข้ามาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ เรื่องราวและตำนานของท้าวเวสสุวรรณ ก็ได้เดินทางติดตามมาด้วย และได้ผสมผสานเข้ากับความเชื่อและวัฒนธรรมท้องถิ่น จนเกิดเป็นภาพลักษณ์และบทบาทใหม่ๆของพระองค์ ที่นอกเหนือไปจากการเป็นเพียงผู้พิทักษ์พระศาสนา ในวัฒนธรรมไทย ท้าวเวสสุวรรณ ได้รับการเคารพบูชาในสองบทบาทหลักที่สำคัญยิ่ง บทบาทแรกคือ ในฐานะของเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง และบทบาทที่สองคือ ในฐานะของเทพเจ้าแห่งการปราบปรามภูตผีปีศาจและสิ่งอัปมงคลต่างๆ บทบาทในฐานะของเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั้น มีรากฐานมาจากพระนามเดิมของพระองค์คือ ท้าวกุเวร ซึ่งในภาษาบาลีมีความหมายว่ามีทรัพย์ ประกอบกับการที่พระองค์ทรงเป็นธนบดีหรือนายแห่งคลังมหาสมบัติแห่งสวรรค์ ผู้คนจึงเชื่อว่าการได้กราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณนั้น จะช่วยดลบันดาลให้เกิดความร่ำรวย ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง และมีโชคมีลาภ ไม่ขัดสนในเรื่องเงินทอง แต่หัวใจสำคัญที่หลายคนอาจจะหลงลืมไปก็คือ ท้าวเวสสุวรรณ จะทรงประทานพรข้อนี้ให้แก่บุคคลที่คู่ควรเท่านั้น บุคคลที่คู่ควรในที่นี้หมายถึง ผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในสัมมาอาชีวะ คือการประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และเป็นผู้ที่มีทานบารมี คือรู้จักการให้ การแบ่งปัน ช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้กว่า เหมือนกับที่พระองค์เคยได้กระทำมาในอดีตชาติ หากผู้ใดที่ประพฤติตนอยู่ในกรอบแห่งความดีงามนี้แล้ว บารมีของท้าวเวสสุวรรณก็จะยิ่งส่งเสริม ให้บุคคลผู้นั้นประสบกับความเจริญรุ่งเรืองในทรัพย์สินเงินทองมากยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนบทบาทในฐานะของเทพเจ้าผู้ปราบปรามภูตผีนั้น ก็มาจากหน้าที่โดยตรงของพระองค์ในการเป็นภูเตศวร หรือเจ้าแห่งภูต ผู้คนจึงนิยมนำยัน หรือรูปเคารพของท้าวเวสสุวรรณ มาติดไว้ที่หน้าประตูบ้าน หรือพกพาติดตัวไว้ ด้วยความเชื่อว่า อานุภาพของพระองค์จะช่วยขับไล่วิญญาณชั่วร้าย ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ และสิ่งอัปมงคลต่างๆไม่ให้เข้ามากล้ำกลายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในบ้านที่มีเด็กอ่อน หรือผู้ที่เจ็บป่วย ก็จะยิ่งนิยมบูชาเป็นพิเศษ เพื่อให้เด็กนอนหลับง่าย ไม่ร้องไห้โยเย และเพื่อให้ผู้ป่วยหายจากอาการเจ็บป่วยโดยเร็ว ตำนานของท้าวเวสสุวรรณ ตั้งแต่ครั้นยังเป็นกุเวรพราหมณ์ มาจนถึงการเป็นท้าวจาตุมหาราช และธรรมบาลผู้พิทักษ์พระศาสนา คือมหากาพย์ที่สะท้อนให้เห็นถึงกฎแห่งกรรมอันเที่ยงตรงและยุติธรรมที่สุด การให้มหาทานด้วยใจที่บริสุทธิ์ในอดีต ได้ส่งผลให้พระองค์กลายเป็นผู้รับที่ยิ่งใหญ่ คือเป็นนายแห่งทรัพย์สมบัติทั้งปวง และปณิธานที่มุ่งมั่นจะปกป้องคนดี และค้ำจุนพระศาสนา ก็ได้ส่งผลให้พระองค์ได้รับอำนาจ และฤทธานุภาพที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จได้จริง พระองค์คือภาพสะท้อนอันสมบูรณ์แบบของธรรมะ ที่จัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างอย่างลงตัว รูปลักษณ์ที่น่าเกรงขาม คือตัวแทนของความยุติธรรมที่เด็ดขาด พระเมตตาที่ซ่อนอยู่ภายใน คือตัวแทนของพรหมวิหารสี่ที่ค้ำจุนโลก คาถาในพระหัตถ์คืออำนาจที่ใช้ในการปราบคนพาล และคลังมหาสมบัติ คือรางวัลที่มีไว้ให้มอบให้แก่คนดี ดังนั้น การบูชาท้าวเวสสุวรรณที่แท้จริง จึงไม่ใช่เป็นเพียงการสวดอ้อนวอนร้องขอในสิ่งที่ตนปรารถนาแต่เพียงฝ่ายเดียว แต่คือการน้อมนำเอาคุณธรรมของพระองค์มาสู่ตน คือการเป็นผู้ให้ คือการเป็นผู้มีสัจจะ คือการเป็นผู้ปกป้องผู้อื่นที่อ่อนแอกว่า และคือการเป็นผู้ยำเกรงต่อบาป เมื่อเราได้บันดาลคุณงามความดีเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในใจของเราแล้ว เมื่อนั้น พรแห่งทรัพย์ และพรแห่งธรรม จากองค์ท้าวเวสสุวรรณ ก็จะบันดาลให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้อย่างแน่นอน สมดังเจตนารมณ์ของมหาเทพ ผู้เป็นทั้งเจ้าแห่งทรัพย์ และเจ้าแห่งธรรม ตราบนิรันดร